สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Airservice กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิว Air Copper 8 หรือ Copper 8 TSAB กันบ้างของ Carrier ตัวนี้ที่ผมกำลังจะติดตั้งเป็นตัว 24,000 BTU นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวนี้วัสดุมันเป็นยังไง มีอะไรให้มาบ้าง แล้วภายในมันเป็นแบบไหน วัสดุข้างในเหล็กมันดีหรือเปล่า เขาผลิตมาโอเคหรือเปล่า มาตรฐานมันเป็นยังไง เดี๋ยวได้รู้กัน ทั้งหมดตรงนี้เลย อันนี้ 24,000 BTU ตัวอาจจะใหญ่นิดนึงนะครับ ที่ผมจับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นในการที่ดูกันก่อนเลยว่าวัสดุมันเป็นอย่างไร แล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วัสดุเป็นยังไง ลองจับหน่อยดิ โอ้โห ดู เฮ้ย แข็งแรงอยู่นะครับทุกคน ไม่ธรรมดา นี่ข้างใน เป็นแบบทองแดง เหมือนจะเคลือบบูฟินด้วยนะ มันเป็นสีฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นตัวดิสเพลย์ตัวแสดง อุณหภูมิ เวลาที่เราเปิดแอร์ปุ๊บ อุณหภูมิมันก็จะเด้งมาตรงนี้ แล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอดหน้ากาก body มันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะนี่คือตัว display นี่ที่เวลาเราเปิดแอร์ปุ๊บจะมีอุณหภูมิเด้งมาตรงนี้นะครับแล้วแปะตัวหน้ากาก และนี่ก็เป็นตัวควบคุมวงจร ของแอร์ทั้งหมดนะครับรุ่นนี้ Fixed Speed วงจรมันจะไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะมีประมาณนี้หน้าตาอันนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ ตัวจับอุณหภูมิ และที่คุณเห็นนี่อันนี้เป็นแบบเคลือบ blue fin นะครับทนการกัดกร่อนได้มากยิ่งขึ้น ทองแดงนี่ 100% ของ Carrier นี่เขาการันตีอยู่แล้วว่าทองแดง 100% นะครับ แล้วมาดูตรงนี้หน่อยครับตรงนี้จะมีสวิง อยู่2อันมีฝั่งขวาด้วย แล้วก็จะมีอยู่ฝั่งซ้ายด้วยแปลว่ารุ่นนี้จะสามารถสวิงได้4ทิศทางนะขึ้นลงซ้ายขวา แล้วนี่ก็จะเป็นแบบ1บานใบพับ ดูข้างใน สวยงาม ดูพลาสติกของมัน มันยืดหยุ่นได้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะแบบงอแล้วหักนะอันนี้ผมว่าแข็งแรงถ้าถามผมนะส่วนตัวเนี่ย นี่ผมกดจนนิ้วผมขาวเลยเห็นไหมออกแรงเยอะมาก นี่แล้วอีกจุดหนึ่งที่ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับถาดน้ำถอดไม่ได้นะ จะเป็นชิ้นเดียวกันกับตัว body เลยนะครับโครงมันแปลว่ารุ่นนี้ Copper 8 เนี่ยจะไม่สามารถถอดถาดน้ำทิ้งได้ จะไม่เหมือนกับตัว Copper 7 หรือ Copper 7 นะครับเพราะถ้าเป็นตัว Copper 7 เนี่ยมันจะสามารถถอดถาดได้นี่คือความแตกต่าง อีกหนึ่งจุด นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงตัว body มันนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับตัวแผ่นฟิลเตอร์มันจะไม่ได้อยู่ข้างในตรงนี้นะ นี่ มันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเขาจะย้ายมาไว้ข้างบนนี้ทำให้เวลาเราถอดล้างเราไม่ต้องเปิดหน้ากากมาเราสามารถถอดจากข้างบนได้เลย แบบนี้ เห็นไหม เราสามารถถอดออกมาล้างได้แต่นี้ผมขอถอดแค่นี้แล้วกันเพราะจริงๆมันถอดไม่ยากแล้วก็ใส่ไม่ยากเลย สะดวกสบายในการล้างทำความสะอาดแผ่นฟิลเตอร์มากยิ่งขึ้น เบื้องต้นของตัวชุดคอยล์เย็นก็จะประมาณนี้ภายในที่ผมถ่ายไว้ให้ดูเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างดีกว่าว่าแล้วเขามีของแถมอะไรมาให้เราบ้างนะครับ และนี่คืออุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ในชุดนะครับของตัว TSAB Copper 8 ของ Carrier นั่นเอง ที่เห็นเลยข้างหลังตรงนี้ในกล่องนี้จะเป็นท่อทองแดงนะครับให้มาทั้งหมด4เมตรด้วยกันแล้วต่อมาก็จะมี หัวแฟร์อันนี้เอาไว้เป็นตัวข้อต่อที่เอาไว้เชื่อมระหว่างตัวคอยล์เย็นกับตัวคอยล์ร้อนนะครับให้มา อย่างละ2ตัว นี่ แล้วก็มีถ่านมาให้ ใบรับประกันทั้งชุดคอยเย็นแล้วก็ชุดคอยร้อนนะครับนี่ถ้าเป็นชุดคอยเย็นก็จะเป็นตัว C2 TSAB นี่คือชุดคอยเย็น พอเป็นชุดคอยร้อนก็จะเป็นตัว 38 มันคือรุ่นเดียวกันนะครับแต่เขาจะแยกระหว่างตัวคอยเย็นกับตัวคอยร้อน และรุ่นนี้ก็มีแผ่น PM 2.5 ฟิลเตอร์มาให้ด้วยแต่ว่าให้มา โดยจะให้มา 1 แผ่นด้วยกันนะครับเอาไปใส่ที่ตัวแอร์นะอย่าเก็บเอาไว้นะครับถ้าคุณเก็บเอาไว้ห่ออย่างนี้มันช่วยอะไรไม่ได้นะ อ่ะไปใส่ที่แอร์นะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานคู่มือการติดตั้ง แล้วก็มีคู่มือการใช้รีโมท นี่มีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยเช่นกัน อ่ะและที่สำคัญก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยเพราะถ้าไม่มีรีโมทคุณก็ใช้เปิดแอร์ไม่ได้ และนี่ก็คือหน้าตาตัวรีโมทของมันให้มาพร้อมกับตัว แท่นวางนะหรือตัวที่วางรีโมทนะครับที่ไว้ติดกับกำแพงนะครับแต่ตอนนี้ตัวแท่นวางรีโมทนั้น มันอยู่ในรถผมเดี๋ยวผมค่อยไปหยิบแต่ว่ามันให้มาด้วยนะครับ นี่มีอะไรบ้างมีโหมด มี High Power มีแรงลม มีโหมด Sleep ปรับองศาเป็นฟาเรนไฮต์หรือเป็นองศาเซลเซียสก็ได้มี Display อันนี้จะเปิดเวลาเราเปิดตอนคืนมืดๆแล้วอยากจะให้ไฟมันไม่สว่างเนี่ยเวลาไฟ display มันแยงตาแล้วก็สามารถกดปิดได้สวิงขึ้นลงสวิงซ้ายขวามี iFill ให้ด้วยนะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณตัว iFill อันนี้ในคู่มือก็จะบอกนะครับว่า iFill มันทำหน้าที่อะไรนะคล้ายๆกับตาอัจฉริยะนี่รุ่นนี้มีนะครับแล้วก็มี Anti Focus นี่มี Eco มี iClean มี Timer โอ้โหทุกอย่างเนี่ยในคู่มือการใช้มันมีบอกทั้งหมดถ้าคุณซื้อไป อ่านเล่มนี้จบเลย ทุกคนครับตอนนี้ช่างก็กำลังรอให้ผมถ่ายคลิปอยู่แล้วก็กำลังรอจะติดตั้งเพราะว่าช่างต้องการใช้เสียงแล้วผมก็บังคับให้ช่างเขาเงียบซึ่งเดี๋ยวเราจะรีบไปดูคอยร้อนกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วจะปล่อยให้ช่างได้ติดตั้งเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูผมขอบอกก่อนแล้วกันนะช่างที่มาติดให้เราวันนี้ก็ชุดเดิมนะครับจาก SJ Air นะครับใครที่อยู่ใกล้กรุงเทพและอยู่เขตลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงหรือจะใช้บริการของ SJ Air ก็สามารถโทรไปได้เลยที่ 0877072257 ตรงนี้ที่ผมขึ้นตรงนี้นะหรือผมจะทิ้งลิงก์ในการติดต่อของร้านนี้เอาไว้ข้างใต้ด้วยหรือถ้าสมมุติว่าคุณไม่อยากติดต่อเองติดต่อมาทาง Air Service ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะดำเนินการแล้วก็เรียกช่างของ SJR ไปดูแลให้ได้แน่นอนซึ่งตอนนี้เดี๋ยวไปดูคอยร้อนอีกแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่า และนี่ก็คือตัวคอยร้อนของ Carrier Copper 8 นะครับ 24,000 BTU ตัวไม่ใหญ่มากนะครับด้วยความสูงเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสัก 70 เซนน่าจะได้นะครับตัวนี้ เหล็ก แข็งแรงทนทาน ฟังเสียง โอเคสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวคอยล์ร้อนเนี่ยแผงมันจะเป็นแบบทองแดง 100% นะครับ สวยเชียวดูกระจังหน้า ดูดีไซน์ เฉียบขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเทคโนโลยี โอ้โห เดี๋ยวผมแกะข้างในให้ดูดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง อ่ะและนี่ก็คือชุดคอยล์ร้อนที่ผมแกะข้างในออกมาแล้วนะครับ มาดูระบบวงจรออกมาที่ผมบอกว่ามันเป็น Fixed Speed ปัญหายุ่งยากมันก็จะหมดไป เพราะว่าตรงนี้ จะเป็นแค่ตัว control ที่รับมาจากชุดคอยล์เย็นอีกทีนึงนะครับ เข้ามาตรงนี้ ผมแกะน็อตมันออกนะ ตรงนี้จริงๆแล้วมันคือ ตัวสะพานไฟนั่นเองนะครับ นี่ แต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยมันชอบมีมดเข้าไปทำรัง เขาออกแบบมาใหม่ให้ มันครอบเก็บ กันมดได้เลย มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะต้องใส่น็อตคืนให้เขาด้วย 2 ตัว นี่โหออกแบบมา แล้วก็มีตัวชุด Start Compressor แล้วก็มีชุดตัว Start พัดลมอยู่ตรงนี้ ระบบวงจรมีแค่นี้เลยสำหรับ ระบบ Fixed Speed ของ Carrier รุ่นนี้นะครับ ผมชอบอันนี้มากเลยนะ อันเนี้ยเขาใส่ใจมากเลยนะ กันมดกันอะไรเข้าตรงนี้เนี่ย ตัวเนี้ย ถ้ามันไม่มีข้อเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเสียบ่อยมากนะครับ ตัวเนี้ย ดีมาก มอเตอร์พัดลม นี่ อ่ะแล้วสำหรับรุ่นนี้ตัวแผง เป็นแบบ 2 ชั้นนะครับ ดูตรงนี้เห็นไหมครับ 2 ชั้น ช่วยระบายความร้อนได้มากยิ่งขึ้นนะ โอ้โห แจ๋วๆเลยอันนี้ อีกที โอ้ แข็งแรง น่าจะประมาณนี้ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Carrier Copper 8 TSAB รุ่นที่ผมกำลังรีวิวอยู่นี่เป็นตัว 24,000 BTU นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ช่างได้ทำการติดตั้งแล้ว เดี๋ยวหลังติดตั้งเสร็จผมจะให้ช่างลองทดลองดูว่าเสียงมันดังแค่ไหนกับตัว 24,000 BTU นะ เสียงมันดังอยู่แล้วแหละ แต่จะดังมากแค่ไหนเดี๋ยวรู้กัน แล้วก็แรงลมมันจะแรงมากแค่ไหน เดี๋ยวจะให้ช่างเขาลองทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางลูกค้ามากๆนะครับ ที่ให้เรามารีวิวที่สถานที่ที่บ้านของเขานะครับ ก็ขอบคุณมากๆ มีน้ำใจกับทางเรามากๆนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม Subscribe Like Share เป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้นำเสนอสิ่งดีๆ แบบนี้ให้ทุกๆคนต่อไป และถ้าใครอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมอยากจะ donate เงินสนับสนุนเราก็สามารถไปกด donate Super Thanks ได้ที่ใต้คลิปนี้มันจะมีให้กด Super Thanks อยู่ก็สามารถ donate เงินสนับสนุนเราได้เล็กๆน้อยๆหรือถ้าใครอยากจะได้เสื้อแบบนี้ตัวละ 290 บาทก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ Line at Air Service Thai เสื้อแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ และอีกทีนึงนะครับสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพและอยู่เขตลาดพร้าวหรือใกล้เคียงอยากจะได้ช่างแอร์ดีๆ อยากจะได้คนที่ดูแลแอร์เราจะได้สบายใจ SJR สามารถไปติดต่อขอเรียกใช้บริการได้เลยนะครับ 0877072257 กรุงเทพลาดพร้าวและละแวกใกล้เคียง และยังไม่หมดหลังจบคลิปมีการทดสอบแอร์ให้ดูด้วยไปดูกันครับ และนี่ก็คือการทดสอบของทางช่างของเรานะครับ เริ่มต้นจากการ test กันดูเลยครับว่าแรงลมมันได้เท่าไหร่ตอนนี้ช่างได้ทำการจ่อไปที่ตัวแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 21.2 นะครับ อันนี้จ่อที่หน้าแอร์เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าความแรง 21.2 เนี่ยมันแรงมากกว่าพัดลมบ้านทั่วไปอีกนะครับ จะได้ประมาณสัก 20 กว่าๆประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูชุดคอยล์ร้อนกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าเสียงมันจะดังแค่ไหนกับ Air Fixed Speed 24,000 BTU 58.3 นี่คือเสียงที่เรายังไม่ได้ไปจ่อที่ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ และตอนนี้ช่างก็ทำการ จ่อเข้าไปที่ตัวคอมเพรสเซอร์เรียบร้อย จะเห็นเลยครับว่าจะอยู่ที่ประมาณ 76 75 ปลายๆ 76 ต้นๆ ความเสียงดังนะครับ ถามว่าทำไมเสียงดังรุ่นนี้ Fixed Speed นะครับ แล้วตัวขนาด BTU 24,000 BTU ด้วย ได้ขนาดนี้ผมถือว่าเงียบระดับหนึ่งแล้วจริงๆนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง AirService ให้มีคลิปดีๆแบบนี้ เรามีสินค้าคอลเลกชันเก๋ๆให้ได้มาช็อปกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด ผ้าห่ม ผ้าพันคอ ออกแบบโดยทีมงานช่อง AirService ไปช็อปกันได้แล้ววันนี้ที่ shopthe.co/airservice หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ